ถอยหลังเข้าซอง ห้างลานกว้างๆ เห็นช่องจอดในกระจกถอยไปด้วย หมุนไปด้วย เอาหน้าทิ่มเข้า ผมก็มาออกข้างนอกก่อน นี่ แล้วก็เลี้ยวเข้าไป ถ้าไม่ตีวง หน้าจิ้มละ หน้าจิ้มละ ข้างจะเบียดละ ขึ้นตึกจอดรถห้าง คือรู้สึกแหละว่าเขาเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่เลย ผมเลือกช่องนี้ ผมโฉบก่อน เลยช่องหักออกไป ให้ท้ายมาอยู่หน้าช่อง นี่เห็นไหม บอกแล้วว่า Ford Raptor เนี่ย เทคเดียวผ่านไม่รอดครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาจอดรถที่ห้างกันนะครับ ผมเอาเจ้านี่มาให้ทุกคนดู นั่นก็คือ Ford Raptor ครับ แกร่งไม่เกรงใจใคร นี่คันเท่าบ้าน ใหญ่มาก แล้วก็จะพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละห้างนะครับ ว่าเนี่ยลานจอดแบบนี้มันเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเนาะ มาเรามาพูดถึงเรื่องที่จอดกันก่อนว่าที่จอดเนี่ยมันมีหลักๆคร่าวๆกี่แบบ แบ่งเป็น2แบบนะครับ นั่นก็คือซองตรงกับซองเอียง ซองตรงเนี่ยเราเอาหน้าเข้าก็ได้ เอาท้ายเข้าก็ได้ ข้อดีข้อเสียของซองตรงเป็นยังไง เขาสามารถใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากที่สุด จะไม่เสียพื้นที่ที่จะตัดมาเฉียงเฉียงเอียงเอียงตรงหัวมุมเล็กๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากที่สุด อาคารจอดรถเอ่ยหรือที่จอดรถที่มีจำกัดเอ่ยส่วนใหญ่จะเป็นซองตรงทั้งนั้นนะครับ แล้วข้อสังเกตของเขาก็คืออาจจะทำให้มือใหม่เนี่ยเข้ายาก หรือเวลาเราไปซื้อของไปช้อปปิ้งมาเนี่ย ถ้าสมมุติเราถอยหลังเข้าซอง ถ้าซองมันติดติดติดกันเนี่ย เราอาจจะเข็นรถเข็นเข้ามาเก็บของได้ลำบาก รถติดกันมากอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็มีอีกกรณีหนึ่งที่เราสามารถเดินหน้าเข้าซองตรงได้นะครับ สมมุติว่าเนี่ยเป็นลานกว้างๆใหญ่ๆ รถไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างนี้ครับ บางทีเราก็อาจจะเดินหน้าเข้าซองตรงไปได้ คราวนี้ท้ายรถเราอ่ะก็จะมาอยู่ข้างนอกแล้วเราก็จะสามารถเก็บของได้เยอะๆสบายๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีข้อเสียของซองตรงนะครับ ทั้งเอาหน้าเข้าหรือเอาหลังเข้า อย่างต่อมานะครับสำหรับซองเอียง ซองเอียงเนี่ยครับข้อดีของเขาก็คือเข้าออกได้ง่ายมาก ท้ายรถอยู่ข้างหลัง สามารถเปิดท้ายเก็บของได้ง่ายมากมายสบายๆแต่ในเรื่องของที่จอดรถของเขาเนี่ยอาจจะสูญเสียไประหว่างหัวกับท้ายหน่อยนึงอะไรครับ ถ้าสมมุติห้างไหนมีพื้นที่เยอะเขาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าถ้าห้างไหนมีพื้นที่น้อยเขาก็อาจจะซีเรียสอยากจะได้ช่องจอดเพิ่มอีกสักช่องหนึ่งก็ยังดีครับ ก็ยังดีเนาะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งก็คือวนขึ้นห้างเนี่ยว่าเทคนิคที่ผมพาทุกคนทำเนี่ยเทคเดียวผ่านเทคเดียวผ่านเนี่ย มันทำได้ไหม แล้วเอาไปใช้ในห้างเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ต้องเดาได้เลยว่าถ้าเอา Ford Raptor ไปทำนะบนห้างเนี้ย มันจะไม่ใช่ take เดียวผ่านหรอก แต่อย่างน้อยนะครับมันก็จะสามารถลดการซอยเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังได้ที่แน่ๆก็ลดไป1จังหวะหรือ2จังหวะ อะไรประมาณนี้ครับอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทีละห้างทีละรูปแบบนะครับไปกันเลยครับไป มาครับทุกคนเรามาเริ่มจากการถอยหลังเข้าซองห้างลานกว้างๆก่อนนะว่า จะเป็นยังไงสมมติผมเลือกแล้ว ช่องข้างรถคันสีขาวนี้อย่างแรกก็โฉบไปเลยนี่ครับ ชิดอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นเห็นช่องจอด ในกระจกนะครับ นี่เห็นช่องจอดในกระจก แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยหลังจากนั้นเหลืออะไรก็เหลือถอยไปด้วยหมุนไปด้วยนะครับ ดีนะรถ Raptor นี่มีกล้อง360เอ่ยมีกล้องถอยหลังเอ่ย นี่เห็นไหมบอกแล้วว่า Ford Raptor เนี่ย take เดียวผ่านไม่รอดครับ ไม่เป็นไรพอติดปุ๊บเราก็เดินหน้าไปใหม่ เดินหน้าไปใหม่ โอเคสมมุติว่ามีรถอยู่ข้างหน้าผมเดินหน้านิดเดียวพอหลังจากนั้นถอยไปด้วยหมุนไปด้วยครับ ถอยไปด้วย หมุนไปด้วย รถเขาก็จะค่อนข้าง เต็มเลนเนี่ยครับเห็นไหม คับเลนมาก คับเลนมาก ได้ไหม สมมุติชิดท้ายเข้าไปหน่อยชิดตัวรถเข้าไปหน่อยนะครับขอเดินหน้าอีกเทคนึง จัดทรงนี่ครับจังหวะนี้ครับพอที่เราเดินหน้ามาเนี่ยเราจะเห็น ช่องจอดในกระจกอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยจะเห็นเส้นจอดในกระจกอีกครั้งหนึ่งเราสามารถวัดระยะได้นะว่ามันตรงไหมมันเบี้ยวไหม มันชิดฝั่งไหนมากน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยครับตรงนี้เราสามารถดูได้ แล้วเราก็แต่งเลย ผมคิดว่าตรงแล้วล่ะ ตรงแล้วก็ถอยตรงเลย นี่เห็นไหมครับนี่ก็คือ การจอดรถในลานจอดรถกว้างๆถามว่าเทคนิคโฉบเนี่ยมันเทคเดียวผ่านได้ไหมถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยสบายมากฟิวฟิวได้เลยแต่เป็น Raptor นี่ ขอขยันซอยหน่อย2รอบ3รอบแต่ว่ามันก็ทำให้ Raptor คันนี้จอดในช่องนี้ได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากจะพา Raptor เนี่ยเดินหน้าเข้าล่ะ สมมุติว่าเลือกฝั่งขวา มันก็ต้องตีวงเหมือนเดิมนะครับเลือกฝั่งขวาก็ต้องตีวงมาทางซ้ายเห็นช่องจอดแล้วก็มองเล็งเลี้ยวเข้าไปเนี่ยแต่ว่ามันจะโอ้โห Raptor นี่ถ้ามีรถจอดนี่ยาก เห็นไหมไม่พอครับ ไม่พออ่ะ อึบ ใช้กล้องเลยครับอย่างนี้ใช้กล้องดูเยอะๆเลย ดูดิกี่เทคก็ไม่รู้เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเป็นรถเก๋งอะไรอย่างนี้นะก็คงจะทำได้ง่ายอยู่ แต่พอมาเป็น Raptor เนี่ยเอาหน้าเข้า โอ้โหยากจริงๆครับก็อย่างที่บอกเพราะว่าการเอาหน้าเข้าซองตรงเนี่ยครับมันต้องตีวงเยอะ แต่ว่าถ้า เอา Raptor มาเข้าเนี่ยโอ้โห อย่างยาก <laughs> อย่างยากเลยครับ ก็คิดว่า Raptor เนี่ยไม่เหมาะกับการเดินหน้าเข้าซองตรงนะครับถ้าซองเฉียงๆอ่ะน่าจะง่ายกว่านี้มาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้างต่อไปกันครับไป มาครับต่อไปก็จะเป็นห้างที่เอาหน้าทิ่มเข้าได้บ้างนะครับ ข้อดีของการเอาหน้าทิ่มเข้าได้เลยคืออะไร ก็คือ ง่ายมาก ทิ่มพวดเข้าไปหลายๆท่านชอบมากครับเอาหน้าทิ่มพวดเข้าไปแล้ววิธีจอด จอดยังไงล่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยเหมือนเวลาเราขับรถอยู่ในเลนนะครับเรามองให้มันเป็นลู่เล็งไว้ไกลๆเลือกมัน แล้วก็พามันไปนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะทำให้ง่ายง่ายกว่านั้นนะครับเราก็ต้องอาศัยการตีวงตีวงคืออะไรจะจอดฝั่งไหนออกมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าไปง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ตีวง มันก็จะเลี้ยวเบียดเลี้ยวไม่ตรงนะครับสมมุติว่าผมเลือกแล้วจะจอดข้างนี่ครับพี่ฟอร์จูนกับรถเก๋งสีดำผมก็มาออกข้างนอกก่อนนี่แล้วก็เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไป มองให้มันเป็นลู่เล็งไว้ตั้งแต่แรกครับ ปึ๊บ จบแล้วถ้าจะออก ทำยังไง หลายๆท่าน ก็อาจจะติดจำมาว่าเอ้ย หูพ้นแล้วหัก หักไม่ได้ หักไม่ได้ครับหูพ้นแล้วหักไม่ได้หักก็ตึมเลยถอยออกมาก่อนแล้วค่อยๆหมุนนี่ครับ ถอยออกมาแล้วค่อยๆหมุน ก็ได้ นี่ไง ถอยออกมาแล้วค่อยๆหมุนก็ได้ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะว่า ถ้าไม่ตีวง จะเป็นยังไงเข้าได้ไหมแต่บอกไว้ก่อนเข้าไม่ได้แน่นอน สมมุติว่าเนี่ยขับมากลางๆเนี่ยอยากจะจอดเนี่ยเป็นยังไงล่ะจอดได้ไหม นี่ครับเห็นปะหน้าจิ้มละหน้าจิ้มละท้ายจะเบียดละนี่ครับ เนี่ย เห็นปะเนี่ยถ้าดูในนี้ครับเห็นเลย หน้าจิ้มแล้ว ข้างเบียดแล้วไปไม่ได้ครับจอดไม่ได้เห็นไหม มันก็ต้องตีวง นี่ครับ ง่ายๆเลยก็คือการตีวงออกข้างนอกเพื่อเข้าข้างใน เหมือนกันครับเหมือนกับการขับรถทั่วไปเลยเจอพื้นที่แคบ เหมือนกันครับทำอย่างนี้เดี๋ยวผมจอดให้ดูอีกทีนึงนี่ครับ เราก็มาชิดๆอีกฝั่งหนึ่งเลยส่วนใหญ่เขาเดินรถทางเดียวแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเดินรถสองฝั่งอันนี้ก็ต้องคอยดูแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเดินรถทางเดียวเนี่ยครับ ก็ง่ายเลยเห็นไหมออกนอกเพื่อเข้าใน นี่ครับออกนอกเพื่อเข้าใน ฟึบ นี่ แล้วจะง่ายครับแล้วจะง่ายเห็นไหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะ ขึ้น ตึกจอดรถห้างกันนะครับดูซิว่า Ford Raptor เนี่ย ขึ้นตึกจอดรถจะเป็นยังไงนะครับไป ก็ พอ จะมาหาที่จอดที่ห้างก็รู้สึกเลยครับว่า รถคันนี้สูงสูงครับเนี่ย สำหรับการขึ้นลงทางวนห้างก้นหอยนี่นะครับ สำหรับห้างนี้ไม่ได้แคบเกินไปก็เลยทำให้การขึ้นครับ ค่อนข้างสบายนะครับขึ้นไปได้ง่ายๆ เรื่อยๆเลยครับ การบังคับถือว่าทำได้ ดีครับ คือรู้สึกแหละว่าเขาเป็นรถที่ ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่เลย พอมาอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ใหญ่มาก แต่ว่าถามว่ามันบังคับได้ไหมมันไปตามทางได้ไหมมันไปได้ครับมันไปได้เดี๋ยวผมจะ จอดแรปเตอร์ให้ทุกคนดูนะว่า มันจอดได้ไหม มันทำเหมือนกับที่ผมบอกไหมนะครับมาอย่างแรก ผมเลือกช่องนี้ผมโฉบก่อนนี่ครับ โฉบปุ๊บเลยช่องหักออกไปให้ท้ายมาอยู่หน้าช่อง เห็นช่องจอดในกระจก เห็นยังนี่เห็นช่องจอดในกระจกแล้วนะคราวนี้ก็ใส่เกียร์ถอยถอยไปด้วยหมุนไปด้วย นี่ครับ ถอยไปด้วยหมุนไปด้วย สำหรับ Raptor ก็อาจจะไม่ได้ เทคเดียวผ่านนะครับเพราะว่ารถเขาใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่การโฉบเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจัดทรงรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ แล้วก็ถอยมาอีกทีนึงครับ ผมขอจัดทรงอีกนิดนึงเพราะว่าเนี่ย Raptor เขาเต็มเลนผมจะลงรถไม่ได้ นี่ครับรถเขาใหญ่มาก ต้องจัดทรงให้ พอดีอ่ะถามว่ามันจอดได้ไหมมันจอดได้นะ แต่ว่ามันจะลงลำบากนะครับดูรถพี่เขา เต็มเลนเลยเต็มช่องพอดีเลยครับเนี่ยดูสิ นี่ครับเจอเข้าไป3เทคเห็นไหมแต่ก็จอดได้นะ เห็นไหมครับ ผมทำเหมือนกะ ที่ผมบอกทุกคนเลยนั่นก็คือมาถึงเราเลือกช่องจอดในกระจกก่อนหลังจากนั้นโฉบมาครับโฉบจัดทรงมาโฉบให้เห็นช่องจอด ในกระจกเห็นช่องจอดในกระจกปุ๊บถอยไปด้วยหมุนไปด้วยนี่ผมเอารถคันที่เป็นกระบะที่ใหญ่ที่สุดที่มีขายในประเทศไทยมาทำให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับว่ามันทำได้จริงๆครับ แล้วสำหรับวิธีการเอารถออกจากช่องทำยังไงล่ะ หูเลยเนี่ยหูเลยแล้วหมุนเลยได้ไหม หมุนเลยก็เบียดเขาสิครับนี่ ก็ต้องตรงมาก่อนแรปเตอร์เนี่ย ทีเดียวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยจะเข้าจะออก ลำบากเสมอครับ ไม่เป็นไร เขาแกร่งไม่เกรงใจใคร ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ค่อยๆไป ได้นี่เห็นไหมไม่มีใครบังคับผมว่าเฮ้ยเราจะต้องเดินหน้าม้วนเดียวเราจะต้อง หูเลยปุ๊บเลี้ยวได้เลยเลี้ยวได้ที่ไหนแรปเตอร์คันเท่าบ้านนี่ เลี้ยวไม่ได้ครับ ค่อยๆตรงออกมาก่อนดูทางดูในกระจกข้างได้ครับจะเลี้ยวฝั่งไหนก็ดูในกระจกข้างฝั่งนั้นเช็คว่าเบียดไม่เบียดนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูสิแรปเตอร์เนี่ยลงลานจอดรถ เป็นยังไงบ้างครับไป สำหรับตอนลงก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยครับเราแค่ ย้ายเท้าจากคันเร่ง มาเบรกเท่านั้นเองครับคือถ้าเราเบรกหนักเบรกเยอะรถก็ไม่ไปครับเนี่ย เราก็เลี้ยงเบรกพอดีพอดีคานมาเรื่อยๆเห็นไหมถ้าความเร็วคงที่พวงมาลัยก็จะคงที่นะครับนิ่งกึบเลย Raptor ก็ขึ้นได้ครับ สบายมาก ขออย่างเดียว หลังคาอย่าติดเป็นพอครับ ขับอยู่นี่ก็เกรงๆนะครับ กลัวหลังคาติดหลังคาขูดมากเลย แต่เราก็ดูแล้วครับว่ามัน2เมตรนะ รถคันนี้เมตร90กว่าก็อีกจึงนึงครับ อีกจึงนึงยังพอได้อยู่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนที่ผมเอา Raptor มาจอดให้ทุกคนได้ดูนะครับ งั้นถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยนะครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ